สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผม วันนี้นะครับผมมีข่าวดีจากธนาคารออมสินนะครับ ซึ่งมีการเปิดเผยออกมาว่าจะมีการปล่อยกู้นะครับ เงินวงเงิน 50,000 บาทรอบที่2นะครับ โดยที่สำคัญนะครับ ไม่ต้องมีคนค้ำประกันด้วยนะครับผม โดยออมสินนะครับได้เปิดเผยข้อมูลนะครับผ่านเว็บไซต์นะครับว่าจะมีการปล่อยกู้นะครับ ปล่อยกู้ในรอบที่2ในสินเชื่อเสริมพลังฐานรากนะครับ ซึ่งเป็นวงเงิน 50,000 บาท และที่สำคัญไม่ต้องใช้คนค้ำประกันนะครับ สินเชื่อเสริมพลังฐานรากนี้นะครับ ออมสินเปิดให้ลงทะเบียนกู้เงิน 50,000 บาทนะครับ รอบที่2 ผ่านแอปพลิเคชัน Mymo นะครับ ย้ำนะครับ กู้ผ่านแอปพลิเคชัน Mymo นะครับ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับ ปรับเกณฑ์การอนุมัติง่ายขึ้นเลยนะครับผมสำหรับใครที่ไม่ผ่านรอบแรกหรือไม่ผ่านเลยนะครับ รอบนี้ลงทะเบียน กู้เงินนะครับ อาจจะ ผ่านง่ายมากนะครับ เพราะเขามีการปรับเกณฑ์ใหม่นะครับผมธนาคารออมสินนะครับ ตอนนี้เปิดให้ประชาชนทั่วไปสามารถกู้เงินนะครับ สินเชื่อพลังฐานรากผ่านช่องทางแอปพลิเคชันนะครับ โดยเป็นแอปพลิเคชันของธนาคารออมสินนะครับ กู้เงินได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ซึ่งสินเชื่อดังกล่าวกู้สูงสุดได้ไม่เกิน 50,000 บาทนะครับ คิดอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ 0.35% ต่อเดือนเท่านั้นเองนะครับ ระยะเวลาผ่อนชำระเงินกู้ก็ 3 ปีเนี่ยไม่ต้องใช้บุคคลค้ำประกัน ไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ค้ำประกันอีกนะครับ อีกทั้งยังปลอดการชำระเงินต้น 6 เดือนแรกนะครับ พูดง่ายๆคือ 6 เดือนแรกท่านไม่ต้องจ่ายนะครับผมไปจ่ายเดือนที่ 7 นะครับผม ซึ่งสินเชื่อตัวนี้นะครับ ทางธนาคารออมสินได้เปิดไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ วงเงิน 10,000 ล้านบาท ตอนนี้นะครับ จึงเปิดรอบ2นะครับ แล้วลูกค้าที่ไม่ผ่านรอบแรกก็สามารถที่จะ มาลงทะเบียนรอบที่2อีกนะครับ และรอบที่2ก็จะมีการปรับเกณฑ์อนุมัติให้ง่ายขึ้นนะครับผม ซึ่งเกณฑ์ใหม่นะครับผมก็จะมีการใช้ เกณฑ์ง่ายๆนะครับผมเพื่อให้อนุมัติได้ง่ายขึ้น โดยมีการผ่อนปลนเงื่อนไขการอนุมัติในบางหลักเกณฑ์ให้ง่ายขึ้นนะครับ แต่นะครับย้ำนะครับว่าแต่ก็ยังคงพิจารณาเครดิตบูโรอยู่นะครับ ซึ่งใครที่มีเครดิตบูโรนะครับ ก็จะไม่ผ่านการอนุมัตินะครับ ส่วนใครที่มีการไม่ติดเครดิตบูโรนะครับ ก็จะสามารถผ่านเกณฑ์ของธนาคารออมสินได้ง่ายๆนะครับผม สำหรับใครนะครับที่ต้องการใช้เงินนะครับก็สามารถที่จะไปกู้ของธนาคารออมสินนะครับแอปพลิเคชัน Mymo นะครับยื่นกู้ได้แล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปวงเงินให้กู้ 50,000 บาทนะครับดอกเบี้ยแค่ 0.35% ต่อปีนะครับระยะเวลา 3 ปีนะครับแล้ว 6 เดือนแรกท่านไม่ต้องจ่ายเงินนะครับไปจ่ายเงินเดือนที่ 7 ได้เลยนะครับนี่คือสินเชื่อ พลังฐานรากของออมสินที่ปล่อยมารอบที่2นะครับสำหรับใครที่ต้องการนะครับก็สามารถไปกู้ได้เลยนะครับถ้าเรามีข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมจะรีบนำมาเสนออีกทีนึงนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามครับขอบคุณครับสวัสดีครับ